อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา หลอนลี้ลับคลิปนี้ขอนำเสนอ ผ้ายันต์เสื้อยันต์ โดยผ้ายันและเสื้อยันนั้นเป็นเครื่องรางประจำกายของนักรบไทยในสมัยโบราณโดยจะไว้ใช้สวมกายเพื่อห่อหุ้มป้องกันภัยจากมีดตาสัตวุธอาคมต่างๆและยังไปถึงพยันอันตรายเหนือธรรมชาติต่างๆนานาโดยจะมีลักษณะเขียนเป็นรูปแบบต่างๆชักเป็นลายตารางบ้างเป็นรูปแบบวงกลมบ้างหรือเป็นรูปเทพเจ้าบ้าง หรือจะมีแม้แต่สัตว์ในวรรณคดีรวมไปถึงลงอักขระเลขยันต์ล้อมรอบและปลุกเสกด้วยพลังพุทธาคม เหมาะสำหรับชายชาตรีเพราะสะดวกในการพกพาและใช้ประโยชน์ โดยผ้ายันต์และเสื้อยันต์ในประเทศไทยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและค่อนข้างที่จะลึกลับแต่ความนิยมนั้นเริ่มนิยมตั้งแต่ต้นสมัยกรุงสุโขทัยจนมาถึงปลายอยุธยาดังจะเห็นได้จากภาพจิตรกรรมฝาผนังตามวัดวาอารามและโบราณสถานบางแห่งที่เขียนเอาไว้โดยเป็นเรื่องราวของการเดินทางทัพของพระเจ้าแผ่นดินในยุคโบราณและที่ชัดเจนที่สุดปรากฏอยู่ในภาพจิตรกรรมตอนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกทัพไปพระราชสงครามรวมไปถึงบรรดาขุนทหารต่างๆรวมทั้งไพร่พลต่างก็สวมใส่กายด้วยเสื้อยันต์และผ้ายันต์ ไม่เพียงแต่เครื่องแต่งกายเท่านั้นตลอดจนไปถึงอาวุธมักจะมีอักขระรูปยันต์ประทับอยู่ไว้บนปลายหอกและตัวดาบ โดยผ้ายันต์และเสื้อยันต์นั้นนิยมสวมใส่กันอย่างแพร่หลายและยังถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสวมใส่ในพิธีไหว้ครูของสำนักต่างๆสวมใส่ในพิธีอัญเชิญชุมนุมเทวดาเพื่อการใดการหนึ่งเช่นพิธีตัดไม้ข่มนามก่อนการเดินทัพและยังสวมใส่ในพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังและเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตารวมไปถึงสวมผ้ายันนิยมสร้างไว้เพื่อปิดตามเสาบ้านเรือนและอู่นอนทารกเพราะมีความเชื่อที่ว่าผ้ายันและเสื้อยันนั้นสามารถป้องกันเหตุเภทภัยนานาประการได้ตลอดจนถึงป้องกันคุณไสยมนต์ดำและอำนาจลึกลับกับพวกภูตผีพรายได้ และก็ยังมีผ้ายันบางประเภทที่นิยมบรรจุลงในองค์พระประธานและฐานพระโดยอักขระวิธีรูปแบบที่นิยมเขียนลงในผ้ายันนั้นส่วนใหญ่จะเขียนอักขระขอมแทนคำในภาษาบาลีสันสกฤตหรือ อันเป็นบทสวดในพระพุทธศาสนาและมีมนต์คาถาในคัมภีร์พระเวททางพราหมณ์เช่นคำว่าโอมและนะ อันหมายถึงธาตุน้ำที่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่งรวมถึงร่างกายและดวงจิตและที่ขาดไม่ได้มักจะพบคำว่าอสังวิสุโลปะสะภุระ คือหัวใจของพระคาถาอิติปิโสหรือนวหรคุณซึ่งเป็นบทสวดประกาศพระคุณของพระพุทธเจ้า ส่วนลวดลายของผ้ายันต์และเสื้อยันต์นั้นมักจะเขียนเป็นรูปพระพุทธเจ้าและพระสาวกเช่นพระศิวลีพระสังกัจจายซึ่งจะออกมาในรูปแบบพระปิดทวารทั้งเก้าหรือพระปิดตาหรือจะเป็นในรูปแบบเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่ว่าจะเป็นรูปแบบพระพิฆเนศพระนารายณ์พระพรหมและท้าวเวสสุวรรณ รวมไปถึงเขียนรูปสัตว์ในวรรณคดีไม่ว่าจะเป็นสัตว์ในหิมพานต์เช่นหนุมานองคตพาลีสุคีพมัจฉานุ หรือแม้กระทั่งคชสีห์ราชสีห์ก็มักนิยมนำมาเขียนขึ้นรูปบนผ้ายันต์และเสื้อยันต์ โดยการเขียนยันต์หรือเสื้อยันต์นั้นคือการชักสูตรยันต์มักจะเขียนโดยการลากเส้นจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งโดยไม่ยกปากกาเหล็กจานดินสอออกจากผ้ายันต์นั้นจนกว่าจะลากเส้นมาบรรจบกันหมดโดยใช้สูตรเรียกยันต์และสนธิยันต์เพื่อให้เกิดความเข้มขัง รูปแบบลายเส้นจะมีดังนี้ยันสามมุมเขียนเป็นรูปใบพัดสามเหลี่ยมชายธงยันสี่มุมเขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมเช่นยันพระไตรสรณคม ยันห้ามุมเขียนสลับกันคล้ายพิรอดเช่นนะโมตาบอด ยันดวงวงกลมเขียนเป็นวงกลมและตีตารางเช่นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าโดยเสื้อยันยอดนิยมและยังเป็นตำนานจนจวบทุกวันนี้จะขออนุญาตยกตัวอย่างเสื้อยันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เสื้อยันหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ เสื้อยันหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาและเสื้อยันหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรีครับและยังมีเสื้อยันและผ้ายันจากวัดดังต่างๆอีกมากมายที่ทางช่องไม่ได้นำมาเล่าให้ฟังแล้วทุกท่านล่ะครับมีใครมีผ้ายันและเสื้อยันของวัดใดบ้างสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือท่านใดมีความคิดเห็นเช่นไรมาร่วมแชร์ประสบการณ์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะกดปิดคลิปไปครับขอความเมตตากดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปของทางช่องหลอนลี้ลับสำหรับคลิปนี้กราบขอบคุณครับสวัสดีครับ